สวัสดีค่ะพี่น้อง มายายเรสิพาทอดหมูหวานพี่น้อง ทอดหมูหวานเด้อค่ะ ทอดหมูหวานกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ ทอดถ่านพี่น้องจังหอม ใส่ถ่านกะกา หมูสามชั้นมีแต่เนื้อพี่น้อง สุกแล้วค่ะพี่น้องนี่ เหลืองเอ็มเต็มอยู่ ซีอิ๊วขาว รสดี น้ำมันหอยเนาะค่ะพี่น้อง ซอสฝาเขียว นี่ค่ะพี่น้อง รอไปกินน้ำข้าวเหนียวน้ำยายเด้อค่ะบัดนี้ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆค่ะพี่น้อง คลิปนี้ยายก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะ รอติดตามคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ยายเรพาเฮ็ดพากินแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ